สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมตอนบ่ายนะคะ บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทาง อย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้จะมีแบบแชทแบบคอลแบบแรนดอมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีโปรแบบแชทอยู่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้เรามีดวงต่อกันนะ มีโชคชะตาต่อกัน เราอาจจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ก็ได้ เจอกันจากการท่องเที่ยว เจอกันจากคอนเสิร์ต เจอกันจากสถานรื่นรมย์ หรือมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้เราได้เจอกันฉันเชื่อแบบนั้น ที่ผ่านมาฉันก็คาดหวังมาตลอดเลยนะ ว่าจะมีปาฏิหาริย์ที่ทำให้เราเจอกันโดยง่าย เราอาจจะไม่ได้เจอกันมานานแล้ว แล้วเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึง ฉันยังมอบความรักยังเก็บความรักให้เธออยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลย แล้วก็ยังรอการพบเจอเธออยู่ ช่วงนี้ฉันก็งานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาอยากให้เธอเข้าใจ และฉันก็รู้ว่าเธอเองก็งานยุ่งเหมือนกัน เราต่างคนต่างมีหน้าที่แต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะไม่คิดถึงเธอนะ ฉันคิดถึงเธอตลอด แล้วก็รู้ด้วยว่าเธอน่าจะคิดถึงฉัน เราห่างไกลกันขนาดนี้แต่ฉันเชื่อว่าความห่างไกลมันไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับเรา ฉันยังคิดถึงเรื่องราวดีๆ คิดถึงของขวัญ คิดถึงดอกไม้ คิดถึงโมเมนต์ดีๆ ที่เธอทำให้ แม้สถานการณ์ของเรามันจะนิ่งไปก็ตาม แต่ฉันเชื่อว่ามันจะไม่ได้นิ่งตลอดไป มันยังสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือแก้ไข สิ่งต่างๆได้ ฉันเชื่อแบบนั้น ฉันยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็ยังมีความคิดว่าเราจะต้องได้พบเจอกันในสักวันหนึ่ง ตอนนี้มันเป็นช่วงโมเมนต์ของการทำงาน ฉันรู้ว่าเธอทำงานหนักมาก ฉันเองก็ทำงานหนักมาก วันหนึ่งถ้าเราทำงานแล้วประสบความสำเร็จ เราค่อยมาตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเราก็ได้เนาะ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือเงินอนาคตและการงานที่ประสบความสำเร็จ แล้วเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้มีใคร เธอยังไม่ได้มีใคร ฉันยังไม่ได้มีใคร วันข้างหน้าวันหนึ่งเรามาเจอกัน เรากลับมาคุยกัน หรือเรามีการตกลงกันเนี่ย มันน่าจะสมหวังได้ ฉันเชื่อแบบนั้น นี่คือข้อความตอนบ่ายนะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณ มีคนเกิดวันจันทร์นะคะ วันพุธ วันศุกร์ วันพฤหัส ธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรนะคะ ธาตุลมนะคะ เมถุน ตุลกุมนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีราศีกุมนะคะ เกิดวันศุกร์โดดเด่นมากๆ วันจันทร์โดดเด่นมากๆนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ วันอาทิตย์นะคะ มีธาตุไหนอีก หมดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ